เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop
เอลสีเพื่อนชาวกิลอมเบตทุกคน วันนี้นะครับก็มาพบกับคลิป Easy Build Breakout Wonder Crab กัน ก็สำหรับ Wonder Crab ที่กลับมาในการอัปเดตรอบนี้ต้องบอกเลยว่ามีการปรับเปลี่ยนไปค่อนข้างที่จะเยอะมาก ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันว่า Wonder Crab เนี่ยเคยเป็นเบรกที่มีจำนวนผลัดมากที่สุดในเกมเนาะสูงสุดถึง ยี่สิบ ผลัดเลย แต่ตอนนี้เนี่ยเกมได้มีการปรับเปลี่ยนปรับปรุง Rework Breakout ใหม่ ก็ทำให้เบรก Wonder Crab ก็มีการปรับปรุงไปเช่นกัน ซึ่ง ที่เห็นหลักๆเลยนะก็จะเป็นเรื่องของการลดจำนวนผลัดลงจาก ยี่สิบ ผลัดเนี่ยก็จะเหลืออยู่แค่ สิบ ผลัดเท่านั้นก็คือหายไปครึ่งๆเลย ก็ทำให้ในการลดจำนวนผลัดเนี่ยแน่นอนเขาก็ต้องมีการปรับปรุงโครงสร้างด่านใหม่หมดก็คือตัดด่านนะฮะเท่าที่ผมเล่นมาก็คือมีการตัดระยะทางด่านไปเยอะพอสมควร หลายๆด่านเนี่ยจากที่เคยยาวแบบมากๆเนี่ยก็สั้นลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะก็ทำให้เรื่องของระยะทางด่านเนี่ยก็มีการปรับปรุงเพื่อให้สมเหตุสมผลกับจำนวนผลัดที่เล่นนั่นเองโอเคดังนั้นในเรื่องของระยะทางโดยรวมใครที่กลัวว่าเอ้ยต้องเล่นแบบตัววิ่งยาวๆเท่านั้นหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่นะเพราะว่าเขาก็มีการปรับโครงสร้างด่านให้เหมาะสมกับจำนวนผลัดที่ลดลงมาด้วยนั่นเองโอเคก็สำหรับจุดเด่นของเบรก Wonder Crab เนี่ยหลักๆเลยนะก็จะเป็นเรื่องของเจ้าตัวประจุไฟฟ้านะฮะที่เก็บปุ๊บก็จะช่วยเติมหลอดไอ้ตรงข้างๆอยู่ตรงข้างอ่าซ้ายมือเนาะพอเหล็กเกจเต็มปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำการระเบิดออกแล้วก็ผลิตเป็นเยลลี่พร้อมกับดูดเยลลี่เข้าตัวนะแล้วก็ทำการดูดเยลลี่ทุกอย่างเพิ่มคะแนนเยลลี่อะไรเงี้ยอันนี้ก็คือจุดเด่นหลักของ Wonder Crab อันเนี้ยก็คือเป็นตัวหลักเลยที่เป็นลูกเล่นหลักอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของ Wonder Crab เลยก็คือเยลลี่ของขวัญเนี่ยคะแนนจะมากกว่าของด่านอื่นนะฮะของ Wonder Crab เนี่ยคะแนนเยลลี่ของขวัญจะอยู่ที่อ่ายี่สิบล้านนะถ้าเป็นเบรกอื่นมันจะอยู่ที่สิบล้านก็คือมากกว่าเบรกอื่นสองเท่านั่นเองก็ทำให้ด่านนี้เนี่ยเยลลี่ของขวัญค่อนข้างสำคัญนะเพราะว่าเก็บพลาดทีนึงเท่ากับแต้มหายยี่สิบล้านเลยนะฮะโอเคสำหรับผลัดแรกเนี่ยผมจะใช้เป็นตัวของ Whipping Cream เนาะอ๋อจริงๆสำหรับในผลัดแรกเนี่ยถ้าถามว่ามีตัวแทนได้ไหมก็มีตัวของไดโนเสาร์นะคือผลัดแรกเนี่ยเราสามารถเล่นได้สองรูปแบบคือเป็นแบบวิ่งยาวกับแบบวิ่งสั้นนะถ้าเป็นแบบวิ่งยาวเนี่ยผมก็จะแนะนำสองตัวคือ Whipping Cream กับตัวของไดโนเสาร์อันนี้เท่าที่ผมเล่นมานะคือสองตัวเนี้ยค่อนข้างโอเคสุดละถ้าจะมาเล่นในระยะวิ่งยาวนะแต่ถ้าเป็นตัววิ่งสั้นเนี่ยก็มีให้เล่นหลากหลายนะไม่ว่าจะเป็นตัวของมะกอกดำถังหูลู่ส้มหรือตัวของน้องมิ้นเวเฟอร์ก็พอได้นะฮะแล้วก็ใช้ผลัดสองเป็นตัวสมุนไพรแทนอะไรอย่างนี้ส่วนถ้าในกรณีที่ผมวิ่งมาเป็นเซตนี้เนี่ยผลัดสองก็จะใช้ค่อนข้างต่างกันนิดนึงเพราะว่าแน่นอนว่าผลัดแรกเนี่ยเราวิ่งมาค่อนข้างไกลกว่านั่นเองนะฮะ อันนี้ก็คือจุดเด่นจุดต่างกันนะ ก็สำหรับเบรก Wonder Crab เนี่ยแน่นอนในเรื่องจังหวะการเล่นก็คือผมจะไม่ได้เล่นเหมือนเซต top เลยนะ เซตรอบนี้เนี่ยจะค่อนข้างต่างออกไปเลย เพราะว่ามีการปรับปรุงปรับเปลี่ยนจังหวะจุดเกิดไปค่อนข้างเยอะ ก็ถือว่าอันนี้บอกไว้ก่อนละกันเผื่อใครจะเอาไปอ้างอิงเล่นกับเซต top อะไรก็คือมันไม่เหมือนกันเลยในเรื่องของจังหวะการเล่นนะฮะอ่าโอเค ก็ใช้ skill ปิดท้ายเรียบร้อยนะ เมื่อกี้ก็คือจบท้ายละ เราก็เก็บเยลลี่เก็บอะไรให้เรียบร้อย ถ้าโดดยื้อเก็บเยลลี่เพิ่มได้อีกหน่อยเซตผลัดนี้ก็น่าจะจบหกยี่สิบได้นะฮะ โอเค เรามาสู่ผลัดที่สองกันนะสำหรับผลัดที่สองผมจะใช้เป็นน้องครีมโซดาเนาะก็ถ้าในกรณีที่ผลัดแรกเป็นใช้เป็นไดโนเสาร์เนี่ย อันนี้โน้ตไว้นิดนึงว่ามันจะวิ่งไปไกลกว่าตัวของวิปปิ้งครีมนะ ถ้าในกรณีที่อยากให้ได้ระยะใกล้เคียงกับในกรณีที่ผมเล่นเป็นวิปผลัดแรกแล้วก็ครีมโซดาผลัดสองเนี่ย แนะนำว่าผลัดแรกถ้าเล่นเป็นไดโนเสาร์ให้เปลี่ยนผลัดสองเป็นตัวของพวกอัมบาเนโรไม่ก็ตัวของน้องไอ้นี่แทนนะ ไอ้น้อง อ่าจำชื่อไม่ได้อีกละ Butter Pretzel นะอ่า Butter Pretzel ครีมเคอร์แรนอะไรพวกเนี้ยก็พอเล่นได้ หรือจะเล่นเต้าหู้แผ่นก็ได้เหมือนกันอ่ะอันนี้ก็ลองไปปรับดูนะ แต่ในกรณีนี้คือผมเล่นเป็นวิปผลัดแรกผมก็เลยเอามาเป็นตัวของครีมโซดาผลัดสองแทน โอเค ก็สำหรับในเรื่องจังหวะเนี่ย อันนี้ต้องโน้ตไว้นิดนึงว่าการใช้ alternative เนี่ยมันค่อนข้างส่งผลกับเรื่องจังหวะจุดเกิดจุดตายพอสมควรเลย จากการที่เขาปรับปรุง Breakout นี้มานะ คือจุดเกิดต่างกันนิดเดียวก็ส่งผลในเรื่องของจังหวะการทำแต้มพอสมควรแล้วในช่วงผลัดที่เป็นผลัดล็อก ก็คือผลัดอมยิ้มแล้วก็ผลัดเลมอนนะฮะดังนั้นอันนี้โน้ตไว้นิดนึงว่าถ้าอยากให้จังหวะมันสวยแล้ว สมมุติจะใช้เป็น alternative อื่นเนี่ยก็ต้องไปปรับจังหวะผลัดอื่นเอาเหมือนกันนะอ่ะโอเคสำหรับผลัดครีมโซดาก็เหมือนเดิมผมจะเล่นแบบไม่ได้มีเทคนิคอะไรนะ ก็กด skill ไปเลย skill มาเมื่อไหร่ปุ๊บก็กดเมื่อนั้น แต่ถ้าอยากได้แต้มเพิ่มเนี่ยก็แนะนำว่าให้ save skill ไว้ปาในช่วงจุดที่มีกองเยลลี่เยอะๆนะช่วงจังหวะคลื่นเนี่ยสำคัญพอสมควรนะ ถ้าอยากได้แต้มเพิ่มก็คือตรงจุดไหนมีกองเยลลี่ ก็รอเอาตัวของ skill เนี่ยไปปาตรงที่เป็นกองเยลลี่เยอะๆนะ อย่างไอ้ตรงจุดที่เป็นกองหมีเยลลี่เยอะๆตรงจุดก่อนหน้านี้ก็แนะนำว่า save skill ไปปาก็จะช่วยให้แต้มเพิ่มขึ้น คือผมลองเล่นแบบ save skill ดูก็ปรากฏว่าแต้มก็ขึ้นมาประมาณ สิบ ล้านบวกๆได้เลยนะ อันนี้ในกรณีที่ถ้าเล่นแบบมีเทคนิคนิดนึง ก็จะช่วย boost แต้มเพิ่มได้มากขึ้น ก็ลองไปปรับดูนะสำหรับเรื่องการเล่น แต่นี่ผมจะเล่นแบบไม่มีเทคนิคอะไรไง ก็เลยปา skill ไปเลยนะฮะ โอเค ก็สำหรับเบรกนี้เนี่ยจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็อย่างที่เห็นเนาะ มันจะมีเรื่องของการขึ้นเรือดำน้ำซึ่งไอ้ตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะอารมณ์เหมือนเป็น bonus time ของด่านนี้แหละ แต่ว่ามันก็จะให้ขึ้นได้แค่เฉพาะเฉพาะท้ายด่านเท่านั้นนะ ก็ด่านนี้ไม่มี bonus time เนาะ ดังนั้นก็จะเห็นว่าไอ้ตรงไอ้ gate ตรงที่เป็นปกติเป็น bonus time เนี่ยมันก็จะกลายเป็นรูปเรือดำน้ำแทน แต่ว่าหลายคนอาจจะไม่เห็นแหละ เพราะว่าผมเอาลูก candy ไปปิดไว้นะ อาจจะบอกไว้ก่อนนะ เผื่อหลายคนสงสัยเผื่อคนอาจจะไม่เคยเล่นเบรกนี้กันนะฮะ เพราะเป็นเบรกในตำนานอย่างที่บอกไป เพราะว่าเบรกนี้เนี่ยเคยเป็นเบรกที่มีจำนวนผลัดมากที่สุดในเกมนะ สูงสุดถึง ยี่สิบ ผลัด ก็เลยทำให้เบรกนี้นี่หลายคนน่าจะไม่ชอบกันนะในช่วงที่มันมา พอกลับมารอบนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเทคนิคการเล่นอะไรการปรับเปลี่ยนไปก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน แต่ว่าแน่นอนด้วยความที่เขาตัดระยะทางอะไรเงี้ย แต่ว่าหลายๆผลัดมันก็ยังต้องเล่นตัวคล้ายๆเดิมอยู่ ก็เลยทำให้ต้องมีการปรับจังหวะในหลายจุดพอสมควร เลยทำให้เบรกนี้เนี่ยหลายๆตัวก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะ แต่เท่าที่ผมลองเล่นมาเนี่ยตัววิ่งไกลก็ไม่ค่อยมีผลมากเท่าไหร่นะ เอาจริงๆตัววิ่งไกลอาจจะไม่เหมาะมากขนาดนั้นแหละ เออ เพราะว่ามันมีเรื่องของจุดเกิดที่ต้องทำให้เป๊ะนิดนึง วิ่งไกลเกินไปอาจจะเสียแทนนะฮะ ก็เลยแนะนำไว้ก่อนเนาะ อ่ะโอเค ก็รอบนี้จบที่ หกร้อยยี่สิบหก ล้าน อย่างที่บอกเซตนี้เนี่ย ถ้าเล่นแบบ อ่ามีเทคนิคหน่อยก็น่าจะจบ หกร้อยสี่สิบ ได้สำหรับครีมโซดาเนาะ มาสู่ผลัดที่สามกันต่อนะ สำหรับผลัดที่สามผมก็จะใช้เป็นตัวของนักบินนะ สำหรับนักบินเนี่ยเราจะมาวิ่งกันในช่วงกลางด่านนี้ก็คือจะเป็นช่วงด่านที่มีหมีรุ้งเยอะ ดังนั้นเราจะใช้ตัวของหมีรุ้งแล้วก็ใช้เป็นตัวของเข็มทิศเนาะเพื่อช่วยในการเก็บเยลลี่ อีกชิ้นหนึ่งผมจะใช้ดาบนะเพื่อมีจังหวะฟันเยลลี่หมีตัวหมีรุ้งเนี่ยก็จะช่วย boost แต้มเพิ่มขึ้นได้ จะใช้เป็นตัวของรองเท้าตัวตลกก็ได้นะ เพื่อช่วยในการเก็บเยลลี่นะ อันนี้ก็โน้ตไว้นิดนึง คือด้วยความที่เซตที่ผมเล่นเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าจังหวะมันไม่เหมือนกับเซต top เลยอ่าก็มีการปรับเปลี่ยนอะไรไปค่อนข้างเยอะ ก็ทำให้ในเรื่องของรูปแบบการเล่นเนี่ยจะไม่เหมือนนะ อันนี้ก็คือผมเอามาลองเอามาปรับดูเพื่อให้เล่นง่ายขึ้นนั่นเอง ดังนั้นก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมจังหวะมันไม่เหมือนนะฮะ โอเคก็ด้วยความที่เรามีเข็มทิศเนาะเราก็สามารถที่จะเก็บตัวของหมีรุ้งดูดเข้าตัวได้ ด้วยความที่หมีรุ้งเนี่ยมันเป็นเยลลี่ที่เป็นเยลลี่ติดปีกถูกไหมเยลลี่ติดปีกเนี่ย อ่าแม่เหล็กปกติดูดไม่ได้นะ แต่ด้วยความที่เราใส่เข็มทิศมาเข็มทิศเนี่ยจะช่วยความเปลี่ยนความสามารถของแม่เหล็กต่างๆของคุกกี้เนี่ยให้กลายเป็นซุปเปอร์แม่เหล็ก ดังนั้นแม่เหล็กของนักบินเลยกลายเป็นซุปเปอร์แม่เหล็กนะ อันนี้ตอบข้อสงสัยไว้ก่อนเผื่อหลายคนจะมาใหม่หลายคนก็จะแบบ เอ้ยพี่ทำไมไอตัวนักบินผมมันไม่ดูดหมีรุ้งนะฮะคำตอบก็คือไอสมบัติชิ้นซ้ายมือเนาะอ่ะจะบอกขวามืออีกละ <laughs> ช่วงนี้เบลอๆนะสลับซ้ายขวาไปหมด โอเคก็ด้วยความที่นักบินเนี่ยผมจะเอามาวิ่งช่วงปลายด่านละ ก็จะวิ่งทะลุไปจนถึงด่านหน้านะ ก็จะวิ่งไปจนถึงช่วงประมาณต้นด่านหน้าเนาะ เก็บ potion จากด่านนี้แล้วก็จะได้ตัว potion เล็กอีกก็จะช่วยให้ skill ได้ค่อนข้างง่ายนะฮะ หรือจะเล่นเป็นตัวที่จังหวะใกล้กันหน่อยก็จะเป็นตัวของเต้าหู้แผ่น ถ้าในกรณีที่จะใช้เป็นตัวอื่นที่ระยะสั้นกว่า เช่นตัวของพานาคอตต้าหรือ Blue Slush อะไรเงี้ย ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะ แต่ว่าก็ต้องไปดูที่ระยะทางของผลัดสี่อีกว่ามันจะพอหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องโน้ตไว้นะ ถ้าในกรณีที่จะเล่นเป็นตัววิ่งสั้นกว่านี้นะ ผมก็เลยใช้เป็นตัวของนักบิน มันจะได้ทำให้ระยะค่อนข้าง safe ขึ้นนิดนึง หรือถ้าเป็นตัวที่ไกลกว่านักบินไปอีก เช่นพวกน้องไดโนเสาร์สโตเลนอะไรเงี้ย ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็พอเล่นได้ ใช้คำนี้พอเล่นได้ แต่ว่าก็เหมือนเดิมคือเราก็ต้องไปดูที่จังหวะผลัดสี่อีกทีว่าผลัดสี่เนี่ยเราควรจะเอาตัวอะไรมาใช้นะฮะก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องระยะทางเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหา alternate แทนตัวยากนะ ในกรณีที่แบบเปลี่ยนตัวนึงเปลี่ยนตัวนึงอะไรเงี้ย อันนี้ก็ต้องโน้ตไว้นะอ่ะโอเคผมขอโดดเก็บเยลลี่นิดหน่อยนะ ก็จบที่ หกร้อยสามสิบสี่ ล้านสำหรับผลัดนี้ โอเค เรามาสู่ผลัดที่สี่กันต่อสำหรับผลัดที่สี่เนี่ยผมใช้เป็นปลาไหลไฟฟ้าแล้วก็ใช้เป็นสมบัติไข่ชุบนะ จริงๆถ้าไม่อยากใช้ไข่ชุบเนี่ยถามว่ามีตัวอื่นเล่นได้ไหมก็อ่าถ้าเป็นตัวระยะใกล้กันเลยก็จะเป็นตัวของชายมัสแคทนะ แล้วก็ถ้าจะเล่นที่ใกล้เคียงกันหน่อยก็จะเป็นตัวของเชอรี่โคล่าแต่เชอรี่โคล่าเนี่ยผมได้ comment ว่าให้พกตัวของ เจ้าขวดน้ำยามาริดพุ่งมาด้วยนะ จะช่วยให้เล่นง่ายขึ้นนะ ได้ระยะที่ค่อนข้างโอเคเหมือนกัน หรือจะไม่ใช้ก็ได้ แต่ว่าผลัดอมยิ้มก็ต้องมีเรื่องของการกดออกก่อน อันนี้ก็โน้ตไว้นิดนึงนะ อ่ะ โอเค ก็ในผลัดนี้เนี่ย อีกตัวหนึ่งที่ได้ระยะใกล้กันเลยก็จะเป็นตัวของสโตเลนนะ น้องรถไฟเนาะ เผื่อใครที่จะเล่นแบบจังหวะปกติก็คือสโตเลนเล่นได้ สโตเลนเนี่ยไม่ต้องใส่ตัวของสมบัติไข่ชุบมานะ แต่ถ้าเป็นตัวของชายมัสแคทปลาไหล เชอรี่โคล่า ชูโรสอะไรพวกเนี้ยต้องใส่ตัวของเจ้าไอไข่ชุบมาด้วยนะ โอเค ก็โน้ตไว้นะฮะ เผื่อใครจะลองไปปรับเปลี่ยนเนาะ โอเค ที่ผมใช้เป็นปลาไหลเนี่ยหลักๆเลยคือมันเล่นง่ายดีนะ ไม่มีอะไรเยอะ มันไม่ต้องโดดปิดท้ายเหมือนสโตเลน สโตเลนเนี่ย ถ้าเล่นแบบโดดปิดท้ายสเก็บ skill ครบเนี่ยแต้มมันจะเยอะกว่าผลัดปลาไหลนะ แต่ว่าผมใช้ปลาไหลเพราะว่ามันเล่นง่ายกว่าแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรเยอะฮะ แล้วมันก็ได้ระยะที่ค่อนข้างใกล้เคียงที่ผมต้องการพอดี คืออย่างที่บอกว่าเรื่องจุดเกิดเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนซะทีเดียว แต่ว่าก็ค่อนข้างใกล้เคียงกัน แต่ของผมเนี่ยผมจะให้ตัวของอมยิ้มเนี่ยเกิดไกลกว่าปกตินิดนึง เพื่อให้ตัวของอมยิ้มเนี่ยเก็บ potion แล้วก็จังหวะการทำแต้มวิ่งไปค่อนข้างง่ายกว่า อันนี้ก็บอกไว้นะ เผื่อใครที่แบบไปดูเซต top มาแล้วแบบ เอ้ยพี่ทำไมจังหวะเกิดอมยิ้มพี่มันไม่เหมือนกับปกตินะ อันนี้ก็คือผมเลือกมาเป็นปลาไหลก็เพื่อต่อระยะเนี่ยแหละ ก็หลักๆเหมือนเดิมสำหรับ key หลักของเบรกนี้เนี่ยก็จะมีผลัดเลมอนกับผลัดอมยิ้มเนาะ ผลัดอมยิ้มเนี่ยคือ key หลักเลยเพราะว่ามันจะมีด่านที่มีเยลลี่หมีค่อนข้างเยอะ มันทำให้อมยิ้มเนี่ยแสดงศักยภาพได้ค่อนข้างดี ก็เลยหาตัวแทนค่อนข้างยากนะ เผลอๆไม่มีตัวแทนเลยด้วยซ้ำนะฮะ ดังนั้นในเบรกนี้เนี่ยก็ยังมีผลัดล็อกหลักเหมือนเดิมก็คือนอกจากผลัดสุดท้ายผลัดสิบที่เป็นนักสำรวจแล้วเนี่ยก็จะเป็นตัวของอมยิ้มนั่นแหละที่เป็นตัวล็อกนะ โอเค ก็จะทำให้ช่วงผลัดก่อนหน้าอมยิ้มเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำหน้าที่ในการต่อระยะเพื่อให้ผลัดอมยิ้มเนี่ยเกิดในจุดที่ทำแต้มได้ค่อนข้างโอเค อันนี้คือ key หลักเหมือนเดิม ก็อย่างที่บอกไปว่าอารมณ์การเล่นของเบรก Wonder Crab รอบนี้ที่รีมาเนี่ยก็ยังอารมณ์เดิมนะ แต่แค่จำนวนผลัดมันลดลงอ่ะแค่นั้นแหละ ก็เลยทำให้ในเรื่องของการหาตัวต่อระยะก็ยังค่อนข้างสำคัญเหมือนเดิมนะอ่ะก็สำหรับปลาไหลอย่างที่บอกไปว่าด้วยความที่ผมใส่ไข่มาด้วยเนาะก็จะช่วยทำให้ตัวของปลาไหลเนี่ยใช้ skill ใหญ่ปิดท้ายได้อีกชุดหนึ่งพอดี แล้วก็บวกกับระยะจากไอตัวของไข่ชุบที่จะช่วยพุ่งปิดท้ายอีก ก็จะช่วยทำให้จังหวะ skill ท้ายจุดเกิดท้ายอะไรเงี้ยจุดท้ายก็จะค่อนข้างแบบโอเคนิดนึงนะอ่ะโอเคใช้ skill ปิดท้ายไปนะแล้วก็เดี๋ยวมันจะตุยละแต่อย่าลืมว่าเดี๋ยวเรามีไข่ชุบพุ่งปิดท้ายอีกนะอ่ะโอเคไข่ชุบพุ่งปิดท้ายไปนะก็ไม่เป็นไรนะอันนี้ผมก็วิ่งไปให้มันถึงระยะก็โอเคแล้วไม่จำเป็นต้องยื้อก็ได้นะผมโอเคก็จบที่ห้าร้อยเจ็ดสิบล้านเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ผลัดถัดไปกันนะครับ โอเคเรามาสู่ผลัดที่ห้ากันนะสำหรับผลัดที่ห้าเนี่ยผมจะใช้เป็นตัวของอมยิ้มก็อมยิ้มยังคงเป็นผลัดล็อกประจำตัวของ Breakout นี้เหมือนเดิมเพราะด้วยความที่เบรกนี้เนี่ยมันเป็นเบรกที่อย่างที่บอกไปว่ามันจะเป็นช่วงด่านที่มีเยลลี่หมีค่อนข้างเยอะถูกไหมอมยิ้มจะดึงศักยภาพในการทำแต้มออกมาได้ค่อนข้างสูงนะฮะก็อันนี้คือเหตุผลหลักที่ยังคงเป็นอมยิ้มเหมือนเดิมแล้วก็บวกกับในเรื่องของการเอามาเล่นเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าอารมณ์การเล่นยังคล้ายๆเดิมก็คือ จุดในช่วงผลัดแรกๆเนี่ยจะเป็นตัวทำหน้าที่ต่อระยะเพื่อให้อมยิ้มเนี่ยมาเกิดในจุดที่ทำแต้มได้ค่อนข้างโอเคนะ แต่ด้วยความที่เขาหั่นด่านมาค่อนข้างสั้นพอสมควรเนี่ยทำให้จุดเกิดอมยิ้มเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะมีการแก้ได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ในกรณีที่ผลัดก่อนหน้าทำระยะมาสั้นกว่าหรือไกลกว่าเนี่ยอันนี้ก็ต้องดูอีกทีว่าอมยิ้มยังสามารถทำแต้มได้โอเคหรือเปล่า เพราะว่าต้องบอกเลยว่าเราจะค่อนข้างซีเรียสเรื่องจุดของอมยิ้มนิดนึงนะ และด้วยความที่ผมจะเล่นแบบไม่ได้กดออกก่อนไม่ได้อะไรเงี้ย ก็เลยจะเน้นย้ำในเรื่องของจุดเกิดพอสมควร จุดเกิดค่อนข้างเป็นส่วนสำคัญสำหรับผลัดอมยิ้มนะฮะ ก็มันส่งผลกับผลัดถัดไปด้วยก็คือผลัดเลมอน ก็เลยแนะนำว่าถ้าในกรณีที่จะเล่นเป็น easy set แบบผมเนี่ย ก็คือพยายามให้จุดเกิดเนี่ยใกล้เคียงกันนะอ่าจะได้จุดเกิดประมาณนี้นะฮะ แต่ถ้าใครที่เล่นเป็นเซต top ก็รู้สึกว่ามันจะเกิดก่อนมั้ง แต่ว่ามันเขาจะเหมือนเขาจะเอาขวดเลือดให้ตัวของผลัดเลมอนเก็บไง มันก็เลยไม่มีปัญหามาก แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ผมจะเล่นให้สุดเนี่ย ผมก็เลยจะให้ตัวของอมยิ้มเนี่ยวิ่งไปจนสุดนะฮะ ก็จะไปเก็บขวดเลือดในช่วงท้ายด่านนี้แล้วก็เข้าด่านหน้าไปเลยนะ ก็วิ่งจนสุดนะฮะ ด้วยความที่เขาอย่างที่บอกไปว่าเขาปรับด่านมาค่อนข้างใกล้ขึ้นเยอะพอสมควร ถ้าเป็นเมื่อก่อนปกตินี่อมยิ้มมาเกิดตรงนี้นี่คือมาเก็บ potion ไม่ถึงเกือบไม่ถึงด้วยซ้ำมั้งเออ แต่เดี๋ยวนี้คือเขาปรับมาค่อนข้างแบบ คือต้องบอกเลยว่าเบรกรอบนี้เนี่ยมันปรับมาให้ด่านมันสั้นลงเยอะมากจริงๆนะฮะ Wonder Crab ก็เลยเป็น Wonder Crab ที่ทุกคนไม่คุ้นเคยอีกต่อไป <laughs> เพราะว่าเมื่อก่อนเราจะชินตากับ Wonder Crab ที่เป็นด่านที่แบบวิ่งไกลกันที่สุดถูกไหมล่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นด่านที่ก็ระยะทางอยู่ในระดับกลางๆนะฮะ ก็มีด่านสั้นบ้างยาวบ้างแล้วแต่จุดนะ อ่ะโอเค ก็อย่างที่บอกไปว่าผมจะมาเก็บ potion ในช่วงท้ายด่านนี้นะ ก็คือจะวิ่งจนสุดนะ จะไม่มีกดองกดออกก่อนอะไร แต่ด้วยความที่ผมทำระยะมาโอเคละ ก็คือผมได้จุดเกิดในจุดที่ผมต้องการแล้วไง ผมก็เลยให้วิ่งไปจนสุดได้เลยนะ ก็เดี๋ยวผลัดถัดไปก็จะเป็นผลัดเลมอนเนาะ ก็ไม่ต้องห่วงนะ อันนี้คืออมยิ้มเนี่ยวิ่งเลยมานิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ เพราะจุดเกิดเลมอนที่ผมทำไว้เนี่ย มันก็จะเกิดในจุดที่ค่อนข้างทำแต้มได้โอเคอยู่เหมือนเดิม ผมก็เลยให้วิ่งจนสุดได้เลยนะ อ่ะโอเค ก็จบที่ แปดร้อยยี่สิบห้า ล้านสำหรับผลัดนี้ก็ถือว่าเป็นผลัดที่แต้มค่อนข้าง peak เนาะ โอเค เราเข้าสู่ผลัดที่ หก ช่วงครึ่งหลังกันกับตัวของเลมอนนั่นเองนะ เหมือนเดิมเลมอนก็มาทำหน้าที่ทำแต้มในด่านนี้เนาะ เพราะว่าสิ่งกีดขวางค่อนข้างเยอะนะฮะ ถามว่ามีตัวแทนได้ไหมก็มีตัวของแมงป่องนะแทนได้ ส่วนตัวอื่นผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าในตรงช่วงด่านนี้มันเป็นช่วงด่านที่ทำลายสิ่งกีดขวางค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเอาแบบจังหวะแบบเล่นง่ายไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ก็ถามว่ามีตัวเล่นได้ไหมมันก็พอมีนะฮะ แต่ก็เหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะใส่ alternate ให้ไว้ละกันในช่วงต้นผลัดเนาะ โอเคสำหรับผลัดเลมอนเนี่ยก็เหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเยอะผมก็จะเล่นตามปกติ แต่ถ้าอยากได้แต้มเพิ่มเนี่ยบางจังหวะก็คือเอาโล่ชนสีขวางก็ได้ อาจจะช่วยทำแต้มได้เยอะมากขึ้น เพราะว่าอย่าลืมว่าไอการทำลายสายฟ้าของเลมอนเนี่ยมันช่วยทำลายแล้วบวกแต้มได้ค่อนข้างเยอะนะฮะ อันนี้ก็โน้ตไว้เนาะเผื่อใครอยากได้แต้มเพิ่ม แต่อันนี้ผมก็จะเล่นตามปกตินะ ไม่ได้เอาโล่ชงโล่ชนอะไร โอเค ก็ผลัดเลมอนเล่นตามสบายนะ ด้วยความที่ไอตัวผลัดต่อระยะเนี่ย ถ้าเป็นเซตท็อปเขาจะเอาตัวต่อระยะเนี่ยเป็นตัวตั้งแต่หนึ่งถึงห้าแต่อันเนี้ยคือผมเอาต่อระยะแค่หนึ่งถึงสี่ก็คือผมเท่ากับว่าผมจะเหลือผลัดที่เอาไว้วิ่งในช่วงครึ่งหลังเนี่ยเพิ่มอีกหนึ่งผลัดนะ ก็ทำให้ในเรื่องจังหวะการเล่นเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเซตที่ผมใช้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับเซตท็อปเลยเพราะว่าปรับจังหวะค่อนข้างเยอะมีการโยกเอาตัวทำแต้มมาใช้ในช่วงครึ่งหลังมากขึ้นแทนนั่นเอง อันนี้ก็คือทีมปรับมานะฮะเพราะผมลองเล่นแบบนี้ดูรู้สึกว่ามันเล่นง่ายกว่าอันนี้ในความรู้สึกนะ แต่ถ้าเผื่อใครแบบหา alternate ได้อะไรเงี้ยก็ลองไปปรับดูเอาได้ เผื่อจะเล่นตามแบบท็อปแล้วก็ลองไปปรับเปลี่ยนดูได้ แล้วก็อ่าเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมมีเซตอีกแบบหนึ่งให้ แต่ว่าเซตอีกแบบหนึ่งผมคงไม่ได้เล่นให้ดูนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดเซตแล้วก็แนะนำเซตอีกเซตหนึ่งไว้ให้นะ เพราะว่าอีกเซตหนึ่งผมไปลองมาแล้วก็ได้จังหวะค่อนข้างโอเคเหมือนกัน อารมณ์การเล่นก็ใกล้เคียงกับเซตท็อปนะ แต่ว่าในเรื่องของจังหวะการเล่นเนี่ยผมปรับลงให้ใกล้เคียงกับอันนี้มากยิ่งขึ้น อันนี้ก็ลองไปปรับปรับดูเอานะฮะ อ่ะโอเคก็ผลัดเลมอนเราก็วิ่งไปจนสุดทางเหมือนกับตัวของอมยิ้มเลยก็วิ่งไปจนสุดทางเรื่อยๆนะฮะ ก็เดี๋ยวผลัดถัดไปเนี่ยมันจะเป็นช่วงด่านที่มีเยลลี่เยอะละ ถ้าเป็นปกติเนี่ยเขาจะเอาวิปปิ้งครีมไปลงเล่นกันในช่วงด่านนี้ถูกไหมซึ่งเลมอนเนี่ยมันจะวิ่งมาค่อนข้างจะสั้นกว่า แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ผมเอาเลมอนวิ่งจนสุด แล้วก็บวกกับทำระยะมาค่อนข้างไกลกว่าพอเดิมพอสมควรละ ดังนั้นวิปปิ้งครีมเนี่ยก็เลยอาจจะไม่เหมาะเอามาเล่นในช่วงด่านนี้นะ เพราะว่าอย่าลืมว่าเราเหลือผลัดที่เอาไว้เล่นอีกผลัดหนึ่งเพิ่มนะ เพราะว่ามันยังเหมือนเดิมนะ คือเบรกนี้เนี่ยผลัดท้ายยังมีเรื่องของการเก็บขวดเลือดก่อนเข้าด่านท้ายเหมือนเดิม ถ้าเกิดใช้ผลัดวิ่งไกลมากเกินไปเนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องของจังหวะการเก็บขวดเลือด ดังนั้นผมก็เลยจะเน้นตัววิ่งสั้นแล้วนะในช่วงครึ่งหลังๆนะฮะ อ่ะโอเคเลมอนก็วิ่งไปจนสุดทางนะ พยายามเก็บเยลลี่ให้เยอะที่สุดนะ ในตรงช่วงนี้ก็เยลลี่ค่อนข้างเยอะนะ เลมอนก็อย่าลืมว่ามีเพิ่มคะแนนเยลลี่ทุกชนิดชิ้นละหมื่นตอนมีโล่ไฟฟ้านะ ดังนั้นในตรงช่วงนี้เนี่ยมันก็เลยยังพอที่จะดูดแต้มได้ระดับหนึ่งเหมือนกัน แต่แน่นอนมันก็เน้นหนักไปสายทำลายเนาะสำหรับเลมอน ก็พยายามเล็งทำลายให้ได้เยอะๆนะฮะ อ่ะโอเค ก็ปิดท้ายไปก็จบที่ หกร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านนะ ก็เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ผลัดถัดไปกันนะครับ โอเค มาสู่ผลัดที่เจ็ดกันนะสำหรับผลัดที่เจ็ดเนี่ยผมจะใช้เป็นตัวของน้อง Candy Cone นั่นเองสำหรับ Candy Cone เนี่ยด้วยความที่ในช่วงด่านนี้มีเยลลี่ค่อนข้างเยอะผมเลยหยิบมาใช้นะเออถ้าเป็นปกติเนี่ยเซตท็อปเขาใช้เป็นวิปปิ้งไกลไปถูกไหมแต่ว่าวิปปิ้งเนี่ยหนึ่งเลยคือเราใช้ไปแล้วสองคือมันจะไม่เหมาะในจังหวะนี้ในการหยิบมาเล่นนะ เพราะว่าผมลองแล้วถ้าเอาวิปปิ้งมาเล่นในตรงจังหวะนี้มันจะค่อนข้างวิ่งไกลเกินไป มันจะทำให้มีปัญหา เพราะว่าเราด้วยความที่เราเหลือผลัดทำแต้มเพิ่มอีกหนึ่งผลัดจากการที่เราค่อนข้างจะใช้ผลัดต่อระยะก่อนผลัดอมยิ้มเนี่ยน้อยกว่าปกตินิดนึงก็คือ อย่างที่บอกไปว่าถ้าเป็นเซตท็อปเขาใช้ตัวผลัดต่อระยะอมยิ้มเนี่ยห้าผลัดแต่ของผมมาผมใช้แค่สี่ผลัด มันก็เลยทำให้ช่วงครึ่งหลังเนี่ยตัวทำแต้มในผลัดท้ายเนี่ยมันเลยเหลือเพิ่มอีกหนึ่งผลัด ก็เลยจะแนะนำเป็นพวกตัววิ่งสั้นนะ เพราะอย่าลืมว่า Wonder Crab อย่างที่บอกไปคือเขาตัดเรื่องความยาวด่านไปพอสมควร ดังนั้นพวกตัววิ่งไกลๆเนี่ยมันเลยจะค่อนข้างที่ไม่เหมาะเอามาเล่นในด่านนี้มาก คือบางตัวมันก็เล่นได้แต่ว่ามันต้องดูจังหวะด้วย คือบางทีถ้าเอาตัววิ่งไกลมาวิ่งซ้อนๆๆๆกันหมดเลยเนี่ยมันจะไปมีปัญหากับในช่วงผลัดท้ายแทนนะ ก็เลยแนะนำว่าให้วิ่งประมาณนี้เนาะ ก็เลยเป็นผลที่ทำไมผมถึงหยิบ Candy Cone มาเล่นในตรงจังหวะนี้นะ เพราะว่า Candy Cone ในตรงจังหวะนี้ผมรู้สึกว่ามันเหมาะสมที่สุดแล้ว ด้วยความที่ในตรงจังหวะนี้คือเยลลี่เยอะมากนะ Candy Cone เลยสามารถดึงศักยภาพในการทำแต้มได้ค่อนข้างเยอะเนาะ ในกรณีที่ถ้ายังเหลือฝนดาวตกหรือลูกโป่งอยู่เนี่ย เอาลูกโป่งหรือฝนดาวตกมาเล่นแทนตัวของเจ้าสมบัติฟักทองหรือวงเวทก็ได้นะ หรือจะเล่นแทนตัวลูกบาศก์ก็ได้ แต่ว่าอันนี้เราเน้นในเรื่องจำนวนเยลลี่ไง ผมเลยเอาลูกบาศก์มาใช้ ก็ด้วยความที่ Candy Cone เนี่ยจำนวนการเก็บเยลลี่มันส่งผลกับเรื่องการทำแต้มโดยตรงก็เลยเอามาใช้นะ อันนี้คือตอนแรกผมไปลองเป็นลูกโป่งมาในผลัดนี้ก็คือเหลือลูกโป่งมาเล่นดูปรากฏว่าถ้าเป็นลูกโป่งแต้มจะเยอะกว่าตัวฟักทอง Candy ประมาณสิบล้านนะ อันนี้ก็คือไปลองมาละ แต่อันนี้ก็คืออยู่ที่ว่าเราเหลือสมบัติอะไรมานะอืมถ้าเล่นเป็นเซตเดียวกับผมมันก็เอาลูกโป่งไปเล่นกับผลัดแรกแล้วไง ก็เลยเหลือแค่ตัวของฟักทอง Candy เอามาเล่นกับผลัดนี้นะ แต่ถ้าอยากได้แต้มเพิ่มในผลัดนี้ก็คือยกลูกโป่งมาเล่นแทนก็ได้นะ แต่ว่าผลัดวิปปิ้งครีมก็จะเสียแต้มไปนะ อ่ะโอเค ก็ผลัดนี้ไม่มีอะไรเยอะนะ ก็เหมือนเดิมเอามาทำหน้าที่ต่อระยะต่อแต้มนะ แต่ผลัดนี้ก็จะแต้มเยอะนิดนึงนะ เพราะด้วยความที่มันวิ่งในช่วงด่านที่เยลลี่เยอะนะ น้อง Candy Cone ก็จะดึงแต้มไปได้ค่อนข้างเยอะเนาะ อ่ะโอเค ถ้าใช้เป็นลูกโป่งเนี่ยผมบอกเลยว่ามันสามารถจบเกินเจ็ดร้อยล้านได้นะ แต่จบได้ประมาณนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ จบที่หกเก้าเจ็ดเนาะ มาสู่ผลัดที่แปดกันต่อนะสำหรับผลัดที่แปดเนี่ยผมก็จะใช้เป็นตัวของ Marshmallow นะ ในกรณีที่ถ้าไม่ได้ปั้น Marshmallow ก็มีพริกหยวกกับ Pink Choc ก็เล่นแทนได้เหมือนกันนะ ก็ด้วยความที่หลักๆเลยผลัดนี้ผมเอามาต่อระยะนะ เพราะตัวผลัดนี้เนี่ยเราจะไม่ได้วิ่งจนทะลุด่านถัดไปนะ มันจะตุยในด่านนี้ ดังนั้นมันก็เลยเป็นเหมือนตัวต่อระยะสุดท้ายนะฮะ ก็ตัวผลัดที่เก้าเนี่ยก็จะเลยวิ่งในช่วงท้ายด่านนี้ แล้วก็ไปต่ออีกทีในช่วงประมาณกลางด่านหน้าพอดีนะ โอเค อันนี้ก็คือหลักๆนะฮะ โอเค มัชเมลโล่เนี่ย ถ้าเป็นปกติคือด้วยความที่เราอาจจะชินตากับการที่มันอาจจะใช้เลือดเยอะนิดนึงถูกไหมในการใช้ skill แต่ด้วยความที่พอเลือดจังหวะเนี้ยผมลองเอามาเล่นดูปรากฏว่าเออมันสามารถใช้ skill ท้ายได้นะ ก็ไม่ได้ต้องห่วงเรื่องสัตว์เลี้ยงผลิตอะไรก็เลยหยิบมาใช้นะ อันนี้ก็เผื่อใครหาที่ลงในมัชเมลโล่เผื่อปั้นมัชเมลโล่มาเล่นเงี้ยแบบเอามาเล่นผลัดสองละปั้นสัตว์เลี้ยงคู่ไว้ละเผื่อหยิบอยากหยิบมาเล่นอะไรเงี้ยในการเล่นเบรกตรงนี้ก็สามารถหยิบมาเล่นได้นะฮะแล้วอย่างที่บอกไปว่าพริกหยวกก็เอามาเล่นได้เหมือนกันในตรงจุดนี้ หรือถ้าในกรณีที่จะเล่นเป็นตัวที่ใกล้เคียงกันอีกหน่อยก็เป็นตัวของเอเจนต์มะกอกอะไรเงี้ยก็เล่นได้เหมือนกันนะฮะแต่เลือดก็จะเหลือเยอะกว่าหน่อยเนาะก๋วยเตี๋ยวก็พอเล่นได้นะเออจะหยิบมาเล่นตรงนี้คือในตรงจุดนี้เนี่ยจังหวะนี้ก็พอมีตัวให้เล่นทดแทนได้ค่อนข้างหลายตัวนะไอ้มินเวเฟอร์ก็เล่นได้ตัวพวกนี้ก็คือเล่นได้หมดเลยเนาะโอเคเอามัชเมลโล่ก็เล่นสบายๆนะอ่ามันค่อนข้างจะ skill อะไรค่อนข้างโอเคอยู่ละไม่ได้ต้องห่วงเรื่องสัตว์เลี้ยงมากแต่ในตรงจังหวะด่านนี้นี่อาจจะต้องระวังนิดนึงคือบางจุดเนี่ยสัตว์เลี้ยงด้วยความที่อย่าลืมว่าเขาปรับให้ตัวของสัตว์เลี้ยงเนี่ย item ที่เสกมันไม่ดุเข้าตัวแล้วนะดังนั้นมันจะมีบางจุดที่อาจจะต้องแบบเล็งเก็บเองนิดนึงเราอาจจะมีสิทธิ์พลาดได้อันนี้ก็ต้องระวังหน่อยแต่ถ้าในกรณีที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากไม่อยากเน้นแบบเก็บ item จากสัตว์เลี้ยงไม่ต้องมานั่งโดดเล็งเก็บอะไรเงี้ย แบบอาจจะเป็นคนที่เก็บเยลลี่ไม่แม่นอะไรเงี้ยพลาดบ่อยก็แนะนำว่าเป็นพริกหยวกหรือ Pink Choc ก็ได้นะสบายๆเนาะอ่าโอเคก็มาร์ชเมลโล่เนี่ยเดี๋ยวใช้ skill ปิดท้ายได้อีกทีก็ในผลัดนี้เนี่ยเราใช้แหวนหมีเหลืองด้วยนะก็ช่วย boost แต้มได้นะเพราะว่าด่านนี้เยลลี่หมีสีเหลืองค่อนข้างเยอะนะก็จะไม่ใช้ก็ได้นะสำหรับพวกสมบัติเยลลี่หมีก็มันเหมือนเป็นตัว boost แต้มมากกว่านะส่วนถ้าใครที่มีก็ใช้ก็ได้หรือไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ถ้าไม่ใช้เนี่ยผมไปลองมาแล้วก็ปรากฏว่าแต้มก็ห่างกันประมาณสิบล้านนะก็ไม่ได้ห่างกันมากแล้วแต่สมบัติด้วยอย่างแหวนหมีเหลืองมันค่อนข้างใหม่หน่อยก็เลยอาจจะห่างเยอะหน่อยไงอ่ะโอเคก็จบที่ห้าร้อยสามสิบสองล้านเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ผลัดถัดไปกันดีกว่านะครับ มาสู่ผลัดที่เก้ากันต่อนะฮะก็จะเป็นผลัดรองสุดท้ายละก็จะเป็นตัวของเต้าหู้แผ่นนั่นเองเต้าหู้แผ่นเนี่ยผมลองเอามาเล่นละในตรงจังหวะนี้รู้สึกว่ามัน skill ท้ายค่อนข้างโอเคพอดีก็เลยหยิบมาใช้แล้วก็เรื่องระยะทงระยะทางอะไรก็ค่อนข้างโอเคนะมันไม่ได้เกินเลยไปเยอะอะไรมากก็เลยหยิบมาใช้นั่นเองนะก็ถามว่ามีตัวแทนได้ไหมก็มีพวกน้องบัตเตอร์เพรสเซลนักสืบก็เล่นได้ตัวครีมเคอร์เรนก็เล่นได้นะนักบินก็เล่นได้แต่ว่านักบินอาจจะค่อนข้างต้องยื้อปิดท้ายเยอะนิดนึงอ่ะก็เลยอาจจะไม่แนะนำมากก็แนะนำประมาณนี้นะฮะโอเคก็เต้าหู้แผ่นหลักๆเลยก็คือจะเป็นตัวต่อระยะปิดท้ายเนาะเพื่อให้ตัวของผลัดสุดท้ายผลัดที่สิบเนี่ยมันสามารถไปเก็บขวดเลือดในช่วงท้ายด่านนี้แล้วก็ออกไปเข้าด่านสุดท้ายได้พอดีมันก็จะใช้ skill ท้ายจังหวะอะไรก็จะค่อนข้างเป๊ะนิดนึงก็จะทำแต้มได้ค่อนข้างเยอะก็เหมือนกับกรณีของ Break Wonder Crab เดิมเลยคืออย่างที่บอกไปว่าในเรื่องของการเล่นผมมองว่ามันยังค่อนข้างทรงเดิมเลยนะสำหรับ Break Wonder Crab คือต่อระยะเพื่อสำหรับผลัดที่เป็นผลัดอมยิ้มผลัดเลมอนแล้วก็ต่อระยะอีกทีนึงเพื่อให้จุดเกิดของผลัดสุดท้ายผลัดที่สิบเนี่ยค่อนข้างโอเคอันนี้ก็คือ key หลักคือเหมือนเดิมจากรอบก่อนเลยที่ยี่สิบผลัดก็อารมณ์นี้แหละสไตล์การเล่นคล้ายๆกันแต่แค่เขาลดจำนวนผลัดแล้วก็ลดระยะทางด่านลงนะโอเคสำหรับในผลัดนี้เนี่ยจะสังเกตว่าผมเอาถุงมือซีง้อมาเล่นด้วยเพราะว่าในช่วงด่านนี้เนี่ยมันจะมีช่วงที่เยลลี่หมีสีชมพูค่อนข้างเยอะนะฮะก็เต้าหู้แผ่นเนี่ยในตรงจังหวะท้ายอาจจะหวาดเสียวนิดนึงนะคือด้วยความที่มันอาจจะเลือดเป๊ะๆหน่อยแต่ว่าในตรงจังหวะท้ายที่ผมเล่นมาในเซตนี้เนี่ยมันจะไปตรง ตรง skill ท้ายอ่ะมันจะเป็นช่วงแท่นที่มันสามารถปล่อยลงไปได้พอดีซึ่งเต้าหู้แผ่นอ่ะมันจะหล่นจากแท่นตรงนั้นแล้วก็สามารถที่จะลอยขึ้นมาใช้ skill ปิดท้ายได้ค่อนข้างจะเป๊ะมากก็เลยไม่ต้องมีปัญหาว่าจะต้องยื้อไม่ยื้อนะคือปล่อยไปได้เลยมันก็ใช้ skill ได้นะอันนี้ก็บอกไว้นะเผื่อหลายคนจะกลัวว่าต้องโดดยื้อหรือเปล่าก็ไม่ได้จำเป็นต้องโดดยื้อเนาะอ่ะโอเคเต้าหู้แผ่นก็เล่นสบายๆนะพยายามเก็บเยลลี่หมีสีชมพูไว้ได้เยอะๆนะเพราะว่าเราเอาถุงมือซีงอมาด้วยด่านนี้พวกสมบัติเยลลี่หมีก็ขายดีนิดนึงนะเพราะว่ามันมีหลายๆจุดที่เยลลี่หมีค่อนข้างเยอะนะก็เลยทำให้สายเยลลี่หมีก็ค่อนข้างกลับมาโอเคนะสำหรับเรื่องของสมบัติอ่ะโอเคนี่เห็นไหมมันสามารถใช้ skill ปิดท้ายได้ค่อนข้างที่จะเป๊ะมากนะคือมันอาจจะดูหวาดเสียวนิดนึงแต่ว่าตรงจังหวะท้ายเมื่อกี้ผมจะสังเกตว่าผมไม่ได้โดดไม่ได้อะไรเลยนะก็คือผมปล่อยมัน landing ลงไปตามธรรมชาติเลยมันก็สามารถที่จะใช้ skill ขึ้นมาได้นะอ่ะโอเคก็จบที่หกร้อยห้าสิบเจ็ดล้านนะก็เดี๋ยวเราไปปิดท้ายกันที่ผลัดนักสำรวจกันนะครับ โอเคเรามาปิดท้ายกันที่ผลัดที่สิบผลัดนักสำรวจกันนะก็เหมือนผมจะลืมพูดไปทั้งคลิปเลยมั้งว่านักสำรวจเป็นตัวล็อกประจำซีซั่นรอบนี้นะโอเคก็นักสำรวจเนี่ยด้วยความที่ผมเคยพูดไว้เนาะว่าผมไม่ค่อยอยากหยิบมาเล่นเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นตัวที่โดยพื้นฐานธรรมชาติของน้องอะ่ะมันเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นยากอยู่แล้วมันมีเทคนิคในการเล่นระดับหนึ่งอยู่แล้วนะก็เลยทำให้ผมไม่ค่อยอยากหยิบน้องมาเล่นใน Easy Build แต่ปรากฏว่ารอบนี้นี่เขามัดมือชกเลยนะเอามาเป็นตัวล็อกประจำซีซั่นซะเลยนะโอเคก็ถือว่าได้หยิบมาเล่นเนาะเผื่อใครปั้นนักสำรวจอยู่แล้วอะไรเงี้ยแบบไม่ได้ปั้นมาเล่นในชิงถ้วยก็หาที่ลงใน Breakout ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ค่อนข้างนาทีทองน้องค่อนข้าง buff มาเก่งกับ Breakout มากนะโอเคนักสำรวจเนี่ยด้วยความที่ผลัดก่อนหน้าๆเนี่ยเราต่อระยะมาค่อนข้างโอเคแล้วมันทำให้น้องอ่ะสามารถมาเก็บ potion ในช่วงก่อนเข้าด่านท้ายได้พอดีนะพอมันเก็บ potion แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวของน้องนักสำรวจเนี่ยจังหวะการใช้ skill ค่อนข้างโอเคมากมันจะทำแต้มได้ค่อนข้างโอเคเลยก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมถึงต่อระยะมาประมาณนี้นะกรณีเดียวกันกับตัว Break Wonder Crab รอบก่อนเลยที่ผลัดท้ายก็คือเราเอามาต่อระยะจนถึงก่อนเข้าด่านท้ายแล้วก็ให้ผลัดท้ายเก็บ potion ไปถูกไหมไอกรณีนี้ก็คล้ายๆกันนะก็คือต่อระยะมาจนถึงประมาณช่วงกลางด่านรองท้ายแล้วก็ก่อนเข้าด่านท้ายก็คือผลัดสุดท้ายลงมาก็เก็บขวดเลือดแล้วก็เข้าไปในช่วงด่านท้ายนั่นเองโอเคคีย์หลักการเล่นก็คล้ายๆกันสำหรับนักสำรวจเนี่ยจะไม่ใส่จอกก็ได้นะในกรณีไม่ใส่จอกก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันก็เลือดเหลือ skill ปิดท้ายแบบค่อนข้างโอเคเหมือนกันไม่ได้เลือดเหลือเยอะอะไรนะแต่ถ้าเป็นในกรณีที่ใช้จอกเนี่ยมันจะค่อนข้างเลือดเหลือแบบเป๊ะๆก็จะทำให้ค่อนข้างเหมาะสมเพราะว่านักสำรวจก็เป็นตัวที่ใช้จอกคุ้มเพราะว่าน้องเสก skill ตอนใช้ skill อะมันเสกเยลลี่ได้ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วจำนวนเยลลี่มันเยอะด่านก็เยลลี่เยอะนะก็ช่วย boost แต้มได้แล้วก็บวกกับตัวของในด่านนี้เนี่ยผมใช้เป็นเครื่องยนต์ด้วยคือสมบัติเนี่ยเอาจริงๆจะใช้เป็นอะไรก็ได้จะใช้เป็นสาย speed ก็ได้จะใช้เป็นผีหมีจะใช้เป็นเครื่องยนต์จะใช้เป็น ยู เอฟ ดี ขนาดยักษ์แทนตัวของเครื่องยนต์หรือจะใช้หอยสังก็ได้เหมือนกันผมไปลองมาแล้วใช้หอยสังก็ทำแต้มได้โอเคนะก็ลองไปปรับปรับเรื่องสมบัติเอาได้เนาะตามที่มีนะโอเคก็ด้วยความที่เห็นไหมตัวของนักสำรวจเนี่ยมันสามารถใช้ skill ปิดท้ายได้ค่อนข้างแบบเป๊ะๆเลยคือมันไม่จำเป็นต้องโดดยงโดดยื้ออะไรนะคือใส่จอกมาก็ไม่มีปัญหาดังนั้นก็สบายใจหายห่วงได้ว่าไม่ต้องมียงมียื้อนะฮะอ่ะโอเคปิดท้ายไปอู้จังหวะระเบิดปิดท้ายพอดีนะก็จบที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ ล้านรอบนี้จังหวะปิดท้ายค่อนข้างสวยนะก็จบสุทธิที่ เจ็ดพันเจ็ดสิบเจ็ด ล้านถ้าเกิดปรับสมบัติหน่อยแล้วก็ปรับจังหวะการเล่นของบางผลัดหน่อยให้มันทำแต้มได้เยอะขึ้นเนี่ยผมว่าน่าจะจบที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านได้สำหรับเซตนี้เนาะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับ Breakout Easy Build Wonder Crab นครลับใต้ทะเลลึกนะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้เนาะส่วนโค้ดเซตเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะผมโอเคประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะ
บ๊ายบาย